สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องน้ำอ้อยมีดคมหวานนะคะ วันนี้นะคะน้ำอ้อยก็มาจัดโปรให้เพื่อนๆพี่ๆอีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำอ้อยมีมีดนะคะอีเหน็บทำจากวัสดุใบโรตารี่นะคะรถไถฟอร์ดนะคะ ทั้งหมด หก เล่มนะคะ มาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมนะคะ แล้วก็จัดโปรให้ด้วยนะคะ ปกตินะคะน้ำอ้อยจะขายอยู่ในราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทใช่ไหมคะ วันนี้น้ำอ้อยจัดโปรให้นะคะ ในราคา หกร้อยสี่สิบเก้า บาททุกเล่มนะคะ น้ำอ้อยจัดส่งให้ฟรีด้วยนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่ยังไม่เคยสั่งสินค้าร้านเราเนาะเรามีเก็บปลายทางด้วยนะคะ แล้วจัดส่งให้ฟรีด้วยนะคะสำหรับชุดนี้สวยมากเลยค่ะ เล่มที่หนึ่งนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วสี่หุ่นนะคะ กว้าง สอง นิ้วสันหนา หก มิลนะคะ น้ำหนัก ห้าร้อย กรัมนะคะ เล่มที่หนึ่งสวยมากค่ะเพื่อนๆดูสิคะ ฟันกิ่งไม้ต้นไม้ได้นะคะ แล้วก็งานหนักงานเบาได้หมดเลยนะคะ สวยด้วยนะคะ ชุดนี้เนียนกริบเลยค่ะ สวยจริงๆค่ะ ต่อไปนะคะ เล่มที่สองเนาะ เล่มที่สองนะคะ ความยาวของเขาจะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วหนึ่งหุ่นนะคะ กว้าง สอง นิ้วสันหนา เจ็ด มิลนะคะ หนักอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ กรัมเลยนะคะ ด้ามจับตรงนี้นะคะ ด้ามจับตรงนี้ยาว หก นิ้ว ห้า หุ่นทุกเล่มเลย สันคอสแตนเลสนะคะ ด้ามจับเป็นไม้แดงนะคะ สวยทุกเล่มเลย แล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยนะคะ วันนี้น้ำอ้อยแถมปอกฟรีทุกเล่มเลยนะคะ เรามีปอกให้ทุกเล่มนะคะ แล้วส่งฟรีด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เล่มที่สามนะคะ ใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วสี่หุ่นนะคะ กว้าง สอง นิ้วสันหนา หก มิล น้ำหนักอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ กรัมนะคะ สวยมากเลยค่ะ งานหนักงานเบาได้หมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เล่มที่สี่นะคะ เล่มที่สี่ใบยาวจะอยู่ที่ สิบ นิ้วสี่หุ่นนะคะ กว้าง สอง นิ้วสันหนา หก มิล หนัก ห้าร้อย กรัมนะคะ เล่มนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ ผิวเขาสวยเนาะ ใบโรตารี่นะคะ จะแข็งแรงนะคะ สำหรับ ฟันต้นไม้กิ่งไม้คือได้เลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นอีเหน็บปาดตาลนะคะ อ้อยมาลดให้อีเหน็บปาดตาลอ้อยมีสองเล่มนะคะ อ้อยลดให้ในราคาเดียวกันเลยเนาะ หกร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ จัดส่งให้ฟรีด้วยนะคะอีเหน็บปาดตาลสวยมากเลยค่ะ เล่มที่หนึ่งนะคะ ความยาวของเขาจะอยู่ที่ สิบ นิ้วสองหุ่นนะคะ อุ้ยต้องขอโทษด้วยค่ะ สิบ นิ้วค่ะ สิบ นิ้วนะคะ ความกว้างของเขาคือ สอง นิ้วนะคะ สันหนา หก มิล หนัก ห้าร้อย กรัมนะคะ เล่มนี้ยาว สิบ นิ้วพอดีเลยนะคะ สิบ นิ้วเป๊ะเลย สำหรับคนที่แบบไม่ชอบความยาวมากนักนะคะ อีเหน็บปาดตาลนะคะ มีสองเล่มนะคะสำหรับอีเหน็บปาดตาลน้ำอ้อยก็จัดส่งให้ฟรีนะคะ ราคาหกร้อยสี่สิบเก้าบาทเหมือนกันนะคะ มีปอกให้ทุกเล่มนะคะ เล่มที่สองนะคะความยาวของเขาอยู่ที่เก้านิ้วหกหุนนะคะ ความกว้างสองนิ้วสันหนาหกมิลหนักห้าร้อยสามสิบกรัมค่ะ อันนี้เก้านิ้วหกหุนเนาะเก้านิ้วหกหุนสันหนาเขาจะใหญ่นะคะ ฟันกิ่งไม้ต้นไม้ได้เนาะ สำหรับคนที่แบบไม่ชอบพกแบบยาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณพอดีพอดีนะคะ สวยงามมากเลยนะคะสำหรับอีเหน็บปาดตาลนะคะอีเหน็บปาดตาลก็ทำจากวัสดุใบโรตารี่เหมือนกันนะคะ ใบโรตารี่รถไถฟอร์ดเหมือนกันทั้งสอง เซตนี้เลยนะคะ มีอีเหน็บแล้วก็อีเหน็บปาดตาลนะคะ รวมทั้งหมดหกเล่มเนาะสำหรับวันนี้นะคะน้ำอ้อยจัดโปรให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ ทักน้ำอ้อยมาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ สาม นะคะ วันนี้น้ำอ้อยโปรจัดส่งให้ฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่มด้วยนะคะ ในราคาหกร้อยสี่สิบเก้าบาท วันนี้นะคะ น้ำอ้อยต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ